ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมไลฟ์เปิดร่างใหม่ของผมนะครับผมแล้วก็มีเรื่องใหญ่จะมาแจ้งให้ทราบอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมนั่นก็คือ แบบนะขออนุญาตเปิดสไลด์ <coughs> เนื่องจากการที่ Nki เป็นเพียงคำย่อมาจาก Natsuki นะครับผมโดยชื่อเต็มของผมมันคือ Natsuki ookami และ เนื่องจากตัวกับผมนะครับนาย Natsuki ookami ได้พบปะผู้คนมากมายแล้วก็ได้ลองแนะนำตัวอย่างเป็นทางการมากขึ้นนะครับผมมันก็เลยรู้สึกว่า แนะนำตัวยากเป็นนิดนึงนะครับก็จะขอมา แจ้งการเปลี่ยนชื่อนะครับผมจาก Nki กลายเป็น Nkioo นะครับเพราะว่า รู้สึกมันเบียวกว่าแล้วก็ นั่นแหละครับอ่านง่ายกว่าเยอะ เปล่าจริงๆ search ง่ายกว่า ขอบคุณครับ